โรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาราชนครินทร์ศูนย์สุขภาพที่ 9 ได้ร่วมกันกับภาคีเครือข่าย เปิดงานสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติ อึดฮึดสู้ปลุกพลังใจก้าวไปพร้อมกัน เปิดตัวโมบายเคลื่อนที่ในราคา 4 ล้านบาท เพื่อให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิตค่ะ ที่ลานมอพาร์คบริเวณหน้าเดอะมอลล์โคราช โรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาราชนครินทร์ศูนย์สุขภาพที่ 9 ร่วมกับภาคีเครือข่าย เปิดงานสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติ 2567 อึดฮึดสู้ปลุกพลังใจ ก้าวไปพร้อมกัน โดยมีนายสมเกียรติวิริยกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธาน พร้อมด้วยนายแพทย์ชวิตเมธาบุตร รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ตัวแทนจากมหาวิทยาลัยในจังหวัดที่มีการเปิดการเรียนการสอนคณะพยาบาลศาสตร์ได้ร่วมในพิธี โดยการรณรงค์ในปีนี้ได้แก่อึดฮึดสู้ ปลุกพลังใจก้าวไปพร้อมกันค่ะ นั่นก็คือหมายถึงความสามารถของบุคคลในการจัดการกับปัญหาและวิกฤตของชีวิตให้ฟื้นตัวกลับสู่สภาพปกติได้ในเวลาอันรวดเร็วเกิดการเรียนรู้และเติบโตการเผชิญหน้ากับปัญหาและวิกฤตนั้น ผ่านการปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคลกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นกระบวนการที่ไม่หยุดนิ่งทำให้บุคคลนั้นเผชิญกับปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และประสบความสำเร็จในการปรับตัวภายหลังจากเกิดเหตุการณ์ด้านลบ โดยภายในงานนี้ได้มีการนำรถโมบายคลายเครียดของโรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาราชนครินทร์มาโชว์ภายในงาน ซึ่งเป็นรถเคลื่อนที่ให้บริการด้านปัญหาสุขภาพจิต ประเมินความเครียดซึมเศร้าแก่ประชาชน โดยมีเจ้าหน้าที่ประจำรถตรวจวัดสุขภาพจิต ได้มีการตรวจการเต้นของหัวใจ ตรวจความแข็งแรงของหลอดเลือด ตรวจประเมินวัดความเครียดพร้อมทั้งให้คำปรึกษาเบื้องต้นโดยเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ โดยบนรถนั้นจะมีเก้าอี้ไฟฟ้านวดคลายเครียด 2 ตัว และมีห้องให้คำปรึกษา ซึ่งเป็นรถโมบายหนึ่งเดียวในเขตสุขภาพที่ 9 โดยรถโมบายคันนี้มีมูลค่าถึง 4 ล้านบาท ซึ่งสำหรับในภาคอีสานนั้นถือว่าเป็นรถโมบายเคลื่อนที่คันที่ 2 ที่ให้การดูแลเรื่องสุขภาพจิตของประชาชน โดยทางด้านนายแพทย์ชวิตเมธาบุตรรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยว่าการจัดงานในครั้งนี้เพื่อสร้างความตระหนักในสังคมเกี่ยวกับความสำคัญของพลังใจในการจัดการสุขภาพจิตระหว่างเผชิญวิกฤตชีวิต เพื่อทำให้เกิดความหวังและความเข้มแข็งทางจิตใจ เสริมสร้างความร่วมมือของประชาชน ชุมชนและสังคม เพื่อก้าวผ่านวิกฤต ซึ่งประเทศไทยในปีนี้พบสถานการณ์สูญเสียหลายเหตุการณ์ที่รุนแรง ทั้งจากภัยธรรมชาติ ตั้งแต่อุทกภัยที่จังหวัดน่าน เชียงราย เชียงใหม่ และภูเก็ต และยังมีภัยจากน้ำมือมนุษย์ที่เกิดจากความรุนแรง เกิดจากผู้ป่วยจิตเวชที่ขาดยา ผู้ป่วยขาดสารเสพติด คลุ้มคลั่งก่อให้เกิดความสูญเสียแก่ชีวิตและทรัพย์สิน หรือเหตุการณ์ล่าสุดก็คืออุบัติเหตุเพลิงไหม้รถทัศนศึกษาของเด็กนักเรียน ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ส่งผลต่อจิตใจทั้งทางตรงแก่ผู้ประสบภัย หรือทางอ้อมแก่ญาติ และประชาชนทั่วไปที่รับรู้เหตุการณ์ ท่ามกลางวิกฤตที่เกิดขึ้น ซึ่งพบว่ามีหลายคนล้ม หลายคนลุก หลายคนจบชีวิต หลายคนสร้างชีวิตจนสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ ซึ่งจะได้เห็นว่าวิธีคิดและการจัดการกับปัญหา รวมถึงพลังใจของเรานั้นเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะทำให้เราอยู่กับปัญหาหรือก้าวข้ามปัญหาได้อย่างมีความสุข ประชาชนจึงจำเป็นจะต้องเรียนรู้วิธีการปลุกพลังใจ เพื่อให้ยอมรับต่อสู้และก้าวข้ามวิกฤตที่เจอได้ โดยใช้พลังอึดก็คือการปรับมุมมองต่อวิกฤตที่ประสบ สภาวะจิตใจที่เข้มแข็ง ความสงบมั่นคง ทนต่อแรงกดดัน ควบคุมตัวเองและมีความมั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะอุปสรรคได้ ส่วนพลังฮึดก็คือกำลังใจที่จะทำให้เราลุกขึ้นมาใหม่ โดยมองว่าชีวิตยังมีความหวัง และพลังสู้ คือการจัดการความเครียดและการปรับตัวเพื่อก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ โดยทางด้านของโรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาราชนครินทร์ศูนย์สุขภาพจิตที่ 9 ร่วมมือกับเครือข่ายได้แก่จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และเดอะมอลล์โคราช จะจัดงานสัปดาห์สุขภาพจิตในระหว่างวันที่ 4 และ 5 พฤศจิกายนนี้ โดยภายในงานนั้นจะมีบูธปลุกพลังใจ เสวนานิทรรศการความรู้สุขภาพจิต บริการโมบายคลายเครียด กิจกรรมบันเทิงบนเวที ถ้าท่านใดสนใจขอเชิญไปร่วมงานกันได้ที่บริเวณหน้าเดอะมอลล์โคราชค่ะ